โอเค อ่านะ อ่านะ ไปแล้วเว้ยใจ perk ครับ โอ้โห เบ้งเอาให้อะดิเพราะไม้มันพับเองอะใครมันพับไม้วะ ไอโยสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมดบต้นหรือว่า Dead by Daylight และในวันนี้นะครับเราจะไปเล่นสายพับไม้อัตโนมัติกันนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปไปล่าสุดนะครับสายพับไม้อัตโนมัติก็ยอดวิวสูงมากเลยครับแต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้ใช้ perk เลยนั่นเองนะครับผมและในวันนี้ผมจะมาแก้มือนั่นเองนะครับผมสำหรับเซต perk ที่จะเอาไปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับกับกล่อง perk ของแอดลี่เจวิลเลียมนะครับสำหรับเมื่ออยู่ในสภาวะใกล้ตายเมื่อทำการ heal ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็นความคืบหน้าในการดิ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองหักมุมเป็น perk ของนิโคลัสสำหรับเจ้า perk นี้จะใช้ได้ตอนที่เครื่องยังไม่เสร็จแล้วก็ติดเครื่องทุกเครื่องแล้วนะครับได้อีกหนึ่งครั้งก็คือทั้งเกมจะใช้ได้แค่สองครั้งนะครับเมื่อเราเจ็บอยู่ให้เราทำการกดตัว F นั่งลงนะครับ จากนั้นเราจะกลายเป็นนอนและจากนั้นให้เราทำการโคบจนเต็มนะครับเราจะกลับมาสถานะปกติเลยแล้วก็ติดสถานะเร่งรีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สี่ วินาที ดิ้นรนสุดพลังเป็นของเอโรดี้ราคาโตเมื่อฆาตกรอุ้มเราไปนั้นจะล้มลงมาพับอัตโนมัตินะครับเมื่อเราดิ้นได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ perk นี้จะ combo กับ perk แรกนะที่ว่าเปลี่ยนจากการ cover เป็นการดิ้นแทนความเชื่อมั่นเป็น perk ของมิชนหลังจากที่รักษาผู้รอดชีวิตไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับหรือว่ารักษาตัวเองเมื่อเราล้มนะครับเราครบถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถที่จะลุกขึ้นมาแต่ว่าจะล้มลงไปอีก สามสิบ วินาทีนะครับสำหรับเจ้า perk นี้ถือว่าปั่นป่วน killer อยู่เหมือนกันนะฮะเอาละครับผมคลิปนี้จะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับและผมมีผู้ช่วยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไหนใครอยากจะควักลูกตาเราเล่นบ้างคราวนี้ข้างล่างหรือข้างบน ถ้าให้ผมเดาน่าจะข้างล่างว่ะ เฮ้ยไม่ใช่หรอปะ น่าจะขึ้นมาด้านบนแล้วครับ เนี่ยอยู่อยู่ข้างล่างตรงเนี้ยไม่รู้จะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นอนไหมได้ไหม เอ้าเดี๋ยวนะเอ้า จะบอกวิ่งลงไปข้างล่างอ่ะ ผมว่าใช่แน่ๆเลยว่ะ มาบก็ให้เฮ้ยเติร์ดเป็นไรอ่ะ ทำไมมันไม่ง้างตีวะแต่ว่ามันมีแบบเสียงตีครับทุกคน เอาละเว้ย โดจริง มาบก็ให้ เอาละเดี๋ยวผมจะไปล้มตรงนั้นครับ โหแต่เป็น Nurse ได้ดิ มันยากอยู่เนี่ย เอาไงวะ หันด้านไหน โอ้โหหันหน้าฝั่งนั้น นอนไม้นอนไม้นอนไม้ นอนไม้อิดเลียว เออหนีไปหนีไป อาจจะให้ ลูกเอง โอเคล้มอีกแล้ว เออนะ ไปแล้วเว้ยใจเปิดครับ อย่างงอนมพี่ใช้ perk ก็เด้ perk พี่มันค่อนข้างดีเลยอะเด้ ไอ้น้อง perk พี่มันค่อนข้างดี พี่แบบสามารถลุกเองได้เรื่อยๆเลยนะพี่จะบอกให้ แต่ผมจะล้มแล้วให้อีกอีกไม่นานอีกไม่นานเกินทนหรือไม่ทนเกินรอ เฮ้ยแล้วผมนอนอีกรอบนึงเลยไง เฮ้ยอุ้ม โอ้ แม่งเอ้ย โอเค โอเค เอาเหอะ แล้วผมลุกเองครับ เดี๋ยวผมจะสามารถลุกเองลุกเองได้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน perk ใหม่ perk ใหม่ เฮ้ย เชี่ย ช็อตนี้ไม่น่าให้อภัยผม อุ้มสวย ตาบอดอะดิ อย่างนี้ตามันก็บอดมองไม่เห็นฮึบ ฮึบ ยังอ่อนนมจุ๊บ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 มั่วจุ๊บมั่ว อย่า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 ผมเด้าผมเด้าผมผมเด้าเนิร์ดผมเด้าเนิร์ด ผมเด้าเนิร์ด <laughs> อย่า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 แล้วผมเด้าแล้วผมเด้าแล้วผมเด้าแล้วผมจุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว เอานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย มีคนรอ standby อยู่ครับ โอเคได้แล้วได้แล้วแล้วผมลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วผมลุกอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหล้มอีกแล้ว โอเคโอเคมีคนอยู่ใกล้นะมีคนอยู่ใกล้นะหนุ่มโอเคมามามาได้ได้ได้ชิวชิวชิว ต้องจุดบูนอีกรอบนึงอ่ะ ขอคนจุดบูนได้ไหมอย่างงอนมอย่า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 ทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครที่ไหนอย่างไรนะ เฮ้ยยึบ ฮึบ โอเคโอเคอย่างนี้คือรู้เรื่องครับผม ยังงอนมแล้วผมเด้าแล้วผมเด้า ผมเด้าผมเด้า มาก็ให้เลยเด็อย่างเงี้ย เรียกว่าวุ่นใจกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย เฮ้ย perk ผมใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ย perk perk อันนี้ผมใช้ไม่ได้ว่ะทุกคน เชี่ยผมใช้ไปแล้วเหรอ โอเค มีคนอยู่ใกล้ๆครับผม อ้าว เบ้งเอาให้อะดิเพราะไม้มันพับเองอะใครมันพับไม้วะ ใครมันพับไม้ครับผมอย่าให้รู้เนิร์ดบอกอย่าให้รู้อย่าให้รู้ อย่าให้รู้รู้อย่ารู้ใจ อย่ารู้ใจแล้วรู้มือขอร้องเลย เอ้ยแน่ อย่างงอนไอ้นม ผมว่าผมต้องเล่นด้านบนเนาะเพื่อนๆจะได้หาง่ายๆครับ เพื่อนจะได้หาง่ายไม่ใช่อะไรเฮ้ยงั้นผมไปลงที่เดิมดีกว่าวะ ลงที่เดิมลงที่เดิม อันนี้กลัวชัวร์อันนี้กลัวชัวร์ความจริงเราไม่จำเป็นต้องแบบไปไปวิ่งเปิดอย่างนั้นก็ได้นะ เราแบบแค่แค่เล่นแบบเล่นเหมือนปกติอ่ะ อันนี้ผมแบบห้าวใช้ perk ไงครับเกมมันก็เลยแบบยากๆหน่อย หน่วยแทรกซึมที่จริงใจ เอาละเว้ยหน่วยแทรกซึม ไปแล้วเว้ยเอาไปเอาไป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  นั่นนะอย่างงอนไอ้นุ่ม ตอนนี้น่าได้ใช้ครับแต่ว่าผมว่าปั่นไฟแบบชิวๆน่าจะได้อยู่แหละปั่นไฟแบบชิวๆตึงๆงกครับใครก็พับกันไม่มีหรอกผมจะงกแบบงกจนผมตัวล้มลงไม้เลยนะ ผมจะงกแบบงกมากๆครับทุกคนเดี๋ยวจะดูนะ ว่า killer คนนี้เขาจะกลัวไม้หรือเปล่า แน่ แหลกเหรออ๋อ killer แหลก killer แหลกโดนวนจนแหลกอะทุกคนคิดดูแล้วกัน โดนวนจนแหลก มันก็วนจนแหลกไงอันนี้คนละอะใช่ไหมล่ะ อ่ะได้ได้ได้ขวาหรือซ้ายเอ้ยวับไปวับมาคืออะไรเช็คเน็ตก่อนไหมไอ้หนุ่มอย่าพาผมเป๋ก็พอ เป๋ไปคนเดียวก่อนนะ อ่านะ โย่ไปกลัวไม้ไปหนึ่งเสพอะเด แล้วผมเล่นยาวๆตรงนี้ผมวนยาวผมวนพังทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เอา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 เรียบร้อยฮะ วนจนแบบ คอมพิวเตอร์พังเลยมั้งน่ะ คอมพิวเตอร์ถึงกับงงครับ เซอร์คนนี้มันวนโหดเกินนะเด มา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 ต่อต่อต่อแม่งเอ้ย อัพอย่างงอดเฮ้ยเชื่อเป็นเรื่องแล้วไง โอ้โหแต่ได้อยู่ครับนี่ไงแล้วทีมผมมาครับ ทีมผมแบบรอ standby standby อย่างดีอ่ะ จัด <laughs> โอ้โหหวานเจี๊ยบไปเด้ มาบก็ โอเค ถือว่ามี perk ที่ดี ถือว่ามี perk ที่จริงใจอยู่อะเนี่ย ถึงจะพลาดแต่ก็มีก๊อกเสริมใช่ไหมล่ะ ทีมผมก็มี perk นี่ครับมิโชนเนี่ยมิโชน perk ที่จริงใจ เออเชื่อไหม เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โหเหมือน เหมือนจะเป็นเรื่องว่ะ เหมือนจะเป็นเรื่อง โหเป็นเรื่องของจริงว่ะอย่างเงี้ย เย้ ปาบเขาให้ไง ลาบอด โอเคครับ ลุยกันต่อ อ่านะ ฮึบ เหมือนเขาจะไม่ไล่ผมแล้วเนี่ยอ้าว killer เป็นไรอ่ะ โอ้โห killer คนนี้ ping ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้กินชาเย็นหรือยังกินแล้วครับผม มาครับผม มาดูกันว่าตอนนี้จะได้ใช้หรือเปล่าเอ้ยที่คีบตุ๊กตาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย ผมเกลียดที่คีบตุ๊กตามากเลยมาเลยน้อง เดี๋ยวได้รู้จัก คนอาบฟ้าตัวจริงมันเป็นยังไง ก็เอ้ยเฮ้ยไอ โอ้โห เชี่ย ยูฮู What โย่ ยาฮู killer ไหนไม่รู้ครับ เฮ้ยรอไว้รอไว้รอไว้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฉีกได้นะฉีกได้นะ โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ ครึ่งหนึ่งยังวะ ครึ่งแล้วแหละ โอเค อานะ วู้ฮู้ ยังก่อนนะน้อง ตาบอด จะตีกันอย่างเดียวเลยจะตีกันอย่างเดียวเลย ฟับ <laughs> มาดิมาดิมีคนรอนะมีคนรอนะเอาดิเอาโอเค เอาไม่ไปไหมอ่ะ เฮ้ยแม่งมาโหแล้วผมลืมดูครับ แล้วผมลืมดู ผมดูก่อนดูเพื่อนร่วมทีมออกมาหรือยัง ยาฮูโอ้ยโหล้มโคตรไวเลย ล้มไวแล้วเดินไว โอเค อย่างน้อยผมถึงไม้ อ้าวโดนตันไง แล้วมาโดนตรงโดนตัน อ่านะ โอ้โหอุ้มไป ทันไหมทันสวย โอเค ไม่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 เชื่อมือแล้ว ไม่เชื่อมือแล้วไม่เชื่อมือแล้ว ปุ๊บ ยังก่อนน้อง จุกเองน่าจะได้กว่า ไปนอนล้มมันน่าจะไม่ได้อะไร โอ้โห ถามจริง เฮ้ยมาว่ะโอเคอย่างเงี้ยก็คือได้อยู่ อะไรอะไรหลายรอบแล้วนะยังยัดมงยัดไม้นะ มันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้ว ต้องข้ามว่ะไม่งั้นไม่ทัน ต้องข้ามจริงช็อตไปแก เชื่อผมว่าน่าจะไม่ทันไม้ว่ะทุกคน เฮ้ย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 นอนไม้นี้ได้นะ เฮ้ยแหลกอะไรอะเฮ้ย โอ้โหแหลกเฉยเลย อยู่ดีๆก็แหลกโอ้โหแล้วมันอุ้มเลยไง โอ้ โอเคครับผมมา ได้เวลาแก้มือตัว Nurse อีกแล้วว่ะ เดิน Nurse อีกแล้วเหรอ เจอใครวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยไล่ผิดคนไอ้ Nurse คนนี้มันเป็น มันเป็นงานเลยอะเด อืมถ้าเกิดผมมีนะ ถ้ามีตัวประกอบนะเสร็จผมไปแล้วคนนี้ โกรธแค้นใครมาหรือเปล่าไอ้หนุ่มคนนี้มาเลยหนุ่ม เดี๋ยวพี่สอนเชิงน้อง ยังไอ้น้อง มันก็ต้องมีกันบ้าง เนิร์ดไหวหรือเปล่าหนุ่ม ไม่ไหวบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่อ่อนให้ โอ้ยโอ้โหแม่งเอาแล้วว่ะแม่งเอาจริง แม่งเอาจริงมารอหรือยัง มีคนมารอหรือยัง อย่าอย่าโอเคผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วผมอยากแบบ อยากเข้าบูนว่ะตูทันปะ ถึงบูนปะวะทุกคนผมนะ อ่าน่ามีคนรอนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ฮึบ เฮ้ย โอเค ถือว่าได้ใช้ perk ครับถึงก็แบบไม่กล้าอุ้มอ่ะทุกคนคิดว่าไง เนื้อถึงกับไม่กล้าอุ้ม น่าจะมีคนรอ standby อยู่ ค่อยว่ากัน โอ้โหไปได้ข้างล่างแล้วจะช่วยยังไงครับเนี่ยโคมซะด้วยเดี๋ยวผมรับให้ด้วยแล้วมันเอาอะไรไง มันไม่เอาผมเลยได้คนนี้แสดงก็เหมือนเหมือนมันรู้ perk เลยแต่ว่า phase ท้ายแล้วนี่ว่า เอาไปหนึ่งบอร์ดเลยไงเอาไปหนึ่งบอร์ดเข้าใจปะ นมนมนมทางนี้นม ไปหาใครวะเนี่ย ไม่เอ้ยไม่อุ้มจริงไอ้นี่ไม่อุ้มไม่อุ้มจริงไม่อุ้มแบบจริงจังเลยนะ อ้าวนะยังก่อนนม เนื้อคนนี้มันไม่กล้าอุ้มผมครับทุกคน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า อุ้มโดนนะอุ้มโดนนะมันไม่อุ้มแบบไม่อุ้มจริงๆอ่ะทุกคนคนเนี้ยบูลุกเองครับอย่างนี้ยาวๆ โอ้ อาเนยเห็นคนนะเดแล้วผมลุกเองแม่งเลยแล้วกัน <laughs> อ้าวอย่างนี้สวยๆอะเด้ อย่างนี้สวยๆครับอย่างนี้สวยๆอย่างนี้สวยๆแม่งเลย มาหนุ่มมามามาโอ้โหมันแบบมันไม่อุ้มจริงๆเว้ยคนเนี้ยโอ้โห โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ยาวๆครับไปออกประตูแล้วกัน ผมวิ่งออกประตูแล้ว ออกประตูกันดีกว่า เรียบร้อยครับผมโหตอนนี้โดนโดนไปเยอะนะ นี่โดนไปหลายหลายตลบ โอเคครับมา มาแล้วครับ โหโอนี้ด้วย อุ้ยเชี่ยผมไปตีไฟใส่มันแล้วแบบไม่ไม้จุก งงเลยครับอย่างงี้ แล้วผมเพิ่งมาแบบไม่รู้ว่าด่านอะไร ด่านอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค ถือว่าได้อยู่ โอ้โหถ้าผมลบตรงนี้นะเว้ย มีรอพับไม้ไง มีคนรอไง ตื้อเครื่องเอาล่าชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นตื้อเครื่องเอาล่าครับ ไอ้พวกนี้ไม่ชอบมีตื้อเครื่องเอาล่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาเลยนม มาช้าเกินไปหรือเปล่ามาเฮ้ย โอ้ย เชี่ยผมกดไปแล้วนะเมื่อกี้ กดตัว F แต่ไม่ทันเดี๋ยวมันกลับมาอุ้มแน่เลยวะ ทุกคนคิดว่าหรือว่าไล่ต่อ มีโอกาสไล่ต่อสูงมากเลยนะ อ่ะลุกแม่งเลยนะ อ้าบเขาให้ ยู ยังก่อนนะน้อง ยังก่อนนะน้องพี่รู้มุมว่ะ พี่ก็รู้มุมของพี่หรือเปล่า เหมือนจะไม่ไล่ ไม่ไล่ก็บ้าแล้ว ฮึบ ไปแล้วเว้ยอุ้ยโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ หันหน้ามางูแน่นอน อ้าวโหสวยๆอะไรอย่างเงี้ย สวยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเราต้องหันหน้ามาฝั่งนี้ครับ โอ้โหเอาไว้ เรื่องฉายไว้ฉายไว้ใจทีมผมได้ ไม่เคยมีพลาดอยู่แล้ว ใช่หรือเปล่า จะไปนอนไม้ครับผมทุกคน แล้วผมมานอนไม้ มีใครรอหรือเปล่า เฮ้ยมันเห็นนะดิ เชี่ยแล้วไง <laughs> เจอผมลุกขึ้นมาพับไม้เลย เฮ้ยมีไม้เนี่ยโอเคถือว่ามีอยู่ ผมสายล้มไม้นะผมสายล้มไม้นะ เอาไงนม อ่าโอเค โอ้โหเชี่ยแม่งรู้ แล้วผมงกมากๆครับไม้เนี่ย ผมงกมากๆอย่าอย่าอย่า เชื่อในหูฟังมัน หูฟังมันมั่นตัวเอง ผมมั่นใจในหูฟังตัวเองมาก ผมจะวนแมสนี้ยับยับ เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ผิดหลักการนะเดี๋ยวไม่ได้วะ อย่างนี้ผิดหลักการอย่างนี้ผิดหลักการ <laughs> เสียนิโคลัสแม่งไงอย่างเอาเลยนะอ้าวเป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องเป็นราวอ้าวอย่างนี้เป็นเรื่อง อย่างนี้เป็นเรื่องของจริงแล้ว อย่างนี้เป็นเรื่องของจริงแล้วอุ้มผมโอ้โหมันไม่อุ้มผมว่ะ โอเค โอ้ my god เป็นเรื่องแล้ว โอเค เดี๋ยวมีโอกาสได้นอนไหม ผมจะแห้งแต่แห้งแต่จริงๆอ่ะ <laughs> เรียบร้อย ระเบิด ยาโฮ โอ้โห ผมไปปั่นไฟดีกว่าวะ อาการไม่ค่อยดีครับอย่างเงี้ยอย่างนี้เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยครับ สองเครื่องท้ายเราอย่าเราอย่าเสียฟอร์ม พับไม้ทันได้ไงงงมากมันเป็น perk ครับผม อย่าตกใจนะมันเป็น perk พับไม้อัตโนมัติ ชื่อคลิปนี้ว่า perk พับไม้อัตโนมัติไม่ต้องพึ่งเพื่อนแต่สุดท้ายมันก็ต้องพึ่งอยู่ดีคอยวิ่งวิ่งล่อให้ ใช่ครับผมใจแห้งแล้วครับ ใจแห้งแบบแห้งจริงๆอ่ะ มาบก็ให้หน้าขมำไปก่อนนะนม เป็นเรื่องแล้ววะทุกคน หมายไม่มี ยังก่อนโอ้โห โอเคถือว่าได้ครับผม เฮ้ยมันตีผมซ้ำด้วยมันแค้นผมจัดเลยคนเนี้ย